สวัสดีครับ อยู่กับตูน InnoSenTz นะฮะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ฮะ วันนี้จะพามารีวิว NSR 150 SP สายแปลง แปลงยับ รถใต้สายล้อโต ดูจากชุดหลังกันก่อนฮะ ล้อหลังจะเป็นล้อ Ducati 796 ที่มาพร้อมกับระบบเบรกบลูทูธ <laughs> ตอนนี้กำลังสร้างขาเบรกฮะ ระบบบลูทูธทั้งระบบฮะ สวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มของ vfr 400 นะฮะ นี่ รูปร่างประมาณนี้ เราจะทำการแปลงโดยการตัดสวิงอาร์มนะครับ ตัดซ้ายขวาออก เล็งศูนย์ให้เท่ากับของเดิม เอ็น เอส อาร์ โซ่ใช้เป็นโซ่ สี่สองแปด สเตอร์หลัง ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ สามารถใส่ด้วยกันได้เกือบพอดีนะฮะ ต้องควานรูนิดหนึ่ง ของเดิมจะเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว กว้าง สี่จุดห้า นะฮะ มาโดนล้อ ห้าจุดห้า เขินเลย โดนล้อ <coughs> ก็ชิดพอดีนะฮะ ไม่ชน เกือบชน ยางหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ปลายท่อเท่ๆนี่เป็นของไทกะ งานสำเนา เป็นท่อเล็กเมืองนนท์นะฮะ ติดสติกเกอร์เอา ของเดิมมันลอก สแตนเลส เออ นี่ไง นี่คือระบบวาล์วที่เราภูมิใจที่สุดในรถคันนี้ เขาเรียกว่าวาล์วมือ สามารถส่งพลังจากมือของคุณขึ้นมาเปิดวาล์วได้ทันที ไม่ต้องง้อมอเตอร์ นะครับ ประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับ กับอะไรดีวะ <laughs> กับมือคุณแล้วกัน งบน้อยนะฮะ เอาไปซื้อชุดหน้าหลังหมดแล้ว โอเค โช้คหน้ารอๆ เป็นโช้คของ cbr 1000 นะฮะ สามารถปรับ preload compression rebound ได้ นี่คือด้านหลัง เฮ้ย ด้านล่าง สังเกตว่า เฮ้ย ทำไมใส่น็อตอย่างเงี้ย รถมันยังไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้ใส่น็อตคร่าวๆ ไปลองขับเล่นใกล้ๆดูก่อน นี่ ขนาดน็อตยังใช้น็อตถูกเลย สนิมเต็ม น็อตแดง ส่วนชุดหน้า การแปลงชุดหน้า ก็จะใช้การสร้างแกนคอนะฮะ ให้เป็นแกนคอ เอ็น เอส อาร์ แล้วก็เอามาสวมกับแผงคอบนล่าง แผงคอก็เป็นงานกึ่ง ซี เอ็น ซี นะฮะ เออ วันนี้กล้องผมใจเกเรยังไม่ค่อยโฟกัส นี่ ตัวแฮนด์เป็นแฮนด์ของ เอ็ม วี Agusta เอฟ โฟร์ อาร์ นะฮะ อาจจะเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในรถคันนี้ เอ้ย หม้อน้ำ cbr หกห้าศูนย์ อาร์ มันค่อนข้างจะใหญ่ไปหน่อย แต่เรื่องความร้อนนะไม่ขึ้นแน่นอน นี่คือสติกเกอร์นะฮะ เป็นสติกเกอร์พื้นใสนะครับ สามารถติดกับสีอะไรก็ได้ เพราะสติกเกอร์เทียมส่วนมากสีมันไม่ตรงกับรถเลย เอ็นโป สีเขียว สติกเกอร์มันจะเขียวแบบเขียวไม่ตรงไม่ตรงกับ fairing นะฮะ น่ารำคาญ ผมก็เลยจัดสติกเกอร์ใสไป บังโคลนหน้า cbr 1000 หุ้มคาร์บอน ล้อหน้า cbr 400 rr จานเบรก ซี บี วัน ขนาด สามร้อยยี่สิบ ความหนา ห้า มิล ใช้กันยันลูกบวช ปั๊มบนเป็น NSR สองห้าศูนย์ นะ กินมาก กินมากๆเลย เบรกทียกล้อหลัง โอ้ย ไม่ศูนย์กิโลนะฮะ ยังสุดคันนี้ รถออกศูนย์ <laughs> คาร์บูเรเตอร์ เอ็นโป เดิมๆ เอ๊ะ ใจเกเรจริงๆก็ เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ โอเค คันนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวชุดสีอะไรทำเสร็จแล้ว จะลงรีวิวให้อีกรอบหนึ่ง แบบลึกๆไปเลย ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีปีใหม่